ขออนุญาตให้พระอาจารย์ช่วยขยายแล้วก็พูดถึงอานิสงส์ของการนำคำพระพุทธเจ้าครับไปเผยแผ่
อ่าฮะ อ่า
อย่างที่คุณพี่เมื่อกี้ที่พยายามจะทำนะครับว่าไปชวนคนนู้นให้มาฟังคำพระตถาคต
อืม อืม
ชวนคนนี้ไปดึงศรัทธาจากคนนู้นคนนี้เพื่อให้ได้มาฟังคำของพระ
ได้ประโยชน์อะไรใช่ไหม
ได้ประโยชน์อะไรแล้ว
อ่า
มีอานิสงส์อะไรที่พระพุทธเจ้าได้
อืม นะ
ตรัสเอาไว้ไหมครับพระอาจารย์ครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ
อืม ทำไมต้องไปชวน
ขอบพระคุณครับ ใช่ครับ
<laughs> ชวนแล้วมันดียังไง
เราขยายคำ นั่นนะครับนั่นแหละครับ
<laughs> ก็เพราะพระเจ้าทรงตรัสไว้เองว่าธรรมะของท่านเนี่ยเป็นเอหิปัสสิโก ควรเรียกกันเข้ามาดู ไม่ได้เราเป็นคนบัญญัติใช่ไหมไม่ใช่ธรรมะของใครคนใดคนหนึ่งในโลก นะ พระองค์บอกธรรมะของพระองค์เป็นเอหิปัสสิโกโอปนยิโกควรน้อมเข้ามาในตนนะใช่ไหม แล้วพระองค์ก็บอกว่า คนที่ประกาศคำตถาคตเนี่ยหรือแสดงธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้วเนี่ย นะ พระองค์จัดเป็นรัตนะห้า แก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก และพระผู้มีพระภาคยังจัดเป็นหนึ่ง ในบุคคลที่หาได้ยากในโลกด้วย นะ แก้วห้าประการอันสว่างไสวที่หาได้ยากในโลกเนี่ยมีใคร หนึ่งอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะ สอง ผู้ที่ประกาศคำตถาคตนะหรือแสดงธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว สามผู้ที่รู้แจ้งในคำของตถาคต สี่ผู้ที่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในคำของตถาคตห้า ผู้มีความกตัญญูกตเวที ห้าบุคคลเนี้ย เป็นแก้วห้าประการที่สว่างไสวหาได้ยากในโลก และบุคคลที่หาได้ยากในโลกสามพวก คือหนึ่งอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระพุทธเจ้า หาได้ยาก ผู้ที่ประกาศคำตถาคตหรือแสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้วหาได้ยาก สาม ความเป็นผู้มีกตัญญูกตเวที คนที่กตัญญูและกตเวที หาได้ยาก คนที่จะรู้พระคุณคนเนี่ย และตอบแทนพระคุณคน หายากมาก เนี่ยไม่น่าเชื่อนะ เราก็เป็นคนกตัญญูคนหนึ่งนี่แต่ว่าจะหายากอะไรแต่จริงๆแล้วก็หายาก เพราะจะกตัญญูจริงๆก็น้อย ไม่งั้นพระเจ้า คงไม่จัดความยากมาเทียบชั้นกับพระเจ้าเลย นะ เทียบชั้นกับคนที่จะประกาศคำของพระองค์ แต่นี้มาดูว่าการประกาศคำของพระองค์หรือแสดงธรรมวินัยที่พระองค์ประกาศไว้ดีแล้วเนี่ยมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงการที่คนคนนั้นเนี่ย กำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าบัญญัติใช่ไหม กำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติใช่ไหมอะไรที่พระเจ้าไม่ได้บัญญัติก็ต้องบอกไม่ได้บัญญัติ อะไรที่บัญญัติก็ต้องบอกว่าบัญญัติทำตรงๆจริงไหม อะไรที่ตถาคตภาสิทธิ์ก็ต้องบอกว่าภาสิทธิ์ อะไรที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ ก็ต้องบอกไม่ได้ภาสิทธิ์ อะไรที่ตถาคตประพฤติมา ก็ต้องบอกว่าประพฤติมา อะไรที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมา ก็ต้องบอกว่าพระองค์ไม่ได้ประพฤติมา นี่ก็คือคนคนนี้ทำตรงไปตรงมาถูกต้องไหม การทำตรงไปตรงมาอย่างเนี้ยอยู่ในพระสูตร วัตถุ10ประการกับวัตถุ18ประการ อันเป็นเหตุให้เกิดสังฆสามัคคี นะ หรือนัยยะตรงข้ามก็จะเป็นเหตุให้เกิดสังฆเพศทรงแตกแยก นะ การที่บุคคลมากระทำอย่างนี้ ซึ่งจะ ส่งผลให้เกิดสังฆสามัคคีด้วยแล้วนี้เนี่ย จะส่งผลวิบากอะไรกับเขา พระองค์ก็บอกว่า จะได้วิบากอันเลิศ ซึ่งพระอานนท์ก็ถามว่าแล้วเลิศนั้นมันเป็นยังไงนะ พระเจ้าก็บอกว่าจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป การตั้งอยู่ในสวรรค์ก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าสวรรค์ก็แก่เจ็บตาย แล้วยังไปนรกได้ แต่พระเจ้ารับรองอีกว่าและ จะไม่พลาดธรรมะอันเกษมจากโยคะ เกษมหรือเขมะแปลว่าปราศจากโยคะแปลว่าเครื่องร้อยรัด ธรรมะที่ปราศจากเครื่องร้อยรัดก็คือนิพพานนั่นเอง ดังนั้นคนนั้นนอกจากจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดกัปหนึ่งแล้ว ก็จะไม่พลาดธรรมะที่เกษมจากโยคะคือไม่พลาดนิพพาน นี่คือเป็นผลวิบากที่เขาจะได้ จากการที่เขาแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าบัญญัติภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์ประพฤติมาว่าประพฤติมา นั่นคือการที่เขาไปประกาศคำของตถาคตนั่นเอง ดังนั้นผู้ที่เป็นรัตนะห้าหรือผู้ที่ ประกาศคำตถาคตอันเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกหนึ่งในนั้นเนี่ย ก็จะได้รับอานิสงส์นี้อันนี้คือโยงพระสูตรได้เห็น เพราะคำตอบไม่ได้อยู่ในพระสูตรเดียว นะ ดังนั้น คำถามโยมเนี่ยต้องโยงไปเรื่องของรัตนะห้า โยงไปเรื่องของ พระสูตรเรื่องของวัตถุ10ประการกับวัตถุ18ประการ โยงไปเรื่องของการที่วัตถุ10ประการกับ18ประการเนี่ยเป็นไปเพื่อ สังฆสามัคคีและสังฆเพศ โยงไปพระสูตรที่ตอบ พระอานนท์ว่า ผลของการทำสงฆ์สามัคคีและสังฆเพศนั้นคืออะไร กว่าจะได้คำตอบคือปลายทางตรงนี้เห็นไหมมันต้องต่อพระสูตรปึ๊บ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 นี่ไปใช่ไหม อันนี้คือสงฆ์สามัคคีได้ผลอย่างนี้ ทีนี้ถ้าสังฆเพศล่ะ สังฆเพศจะได้ผลอะไร คุณทำสังฆเพศเพราะคุณกำลังแสดงสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้บัญญัติ แล้วไปบอกบัญญัติ ใช่ไหม บัญญัติแต่บอกไม่ได้บัญญัติ พระเจ้าภาสิทธิ์บอกไม่ได้ภาสิทธิ์ พระเจ้าไม่ได้ภาสิทธิ์บอกภาสิทธิ์ พระพุทธเจ้าประพฤติมาบอกไม่ได้ประพฤติมาหรอก นะพระเจ้าไม่ได้ประพฤติมาบอกประพฤติมาอันนี้ธรรมะ ตรงข้ามกันหมดเลยเห็นนะ ขณะที่ทำตรงข้ามกันอย่างเงี้ยคุณกำลังทำอะไรกับพระพุทธเจ้า คุณกำลังกล่าวตู่ศาสดาด้วยถ้อยคำมันไม่จริงจริงไหม คุณกำลังทำกรรมกับพระเจ้าด้วยไหม ทำกรรมกับพระเจ้านี่เขาไม่รู้ตัวนะ กลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเนาะ กลายเป็นเรื่องใหญ่เขาทำกรรมไม่รู้ตัว ซึ่งพระเจ้าเคยมาเบียดเบียนเราด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจไหม ไม่ไง นี่ไงผลวิบากจึงหนักไง เราอ่านพระสูตรนี้ทีแรกทำไมโอ้โหผลวิบากหนักขนาดนี้ แต่เรามาใคร่ครวญพระเจ้าไม่เคยเบียดเบียนเรานะ ท่านมีแต่เมตตาให้พระธรรมที่จะพาให้เราไปอมตะแต่เพราะความหลงเราเองไง ความที่มีทิฏฐิมานะของเราเองความที่ยังเป็นผู้มีกิเลสโง่เขลาเบาปัญญาของเราเอง ทำให้เราได้รับผลวิบากอันนั้น ดังนั้นผลวิบากอันนั้นเนี่ยก็คือพระองค์บอกว่าจะไปตั้งอยู่ใน นรกตลอดกัป นะ ก็เยียวยาไม่ได้นะ ดังนั้น คนคนนั้นก็จะไปเกิดในทุกขติแน่นอน นะและเป็นทุกขติระดับล่างสุดเลย คือนรก และปกติเนี่ยจะไม่ยาวนานถึงกัปด้วยนะ อันนี้จะยาวนานถึงกัปเลย นะจะดูได้ในพระสูตรนี้ว่าบุคคลผู้ที่ทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันนั้น จะเสวยผลกรรมอยู่ในนรกตลอดกัปหนึ่ง ปกตินรกเนี่ยจะ ทรงอุปมาอายุโดยเล่มเกวียน ไม่ใช่กัป อายุนรกนี่พระเจ้าเอาเล่มเกวียนใช่ไหม หนึ่งกัปเนี่ยพระพุทธเจ้าเอาเมืองเมืองหนึ่ง เมืองกับเกวียนอันไหนมันใหญ่กว่ากันโยม เมืองมันน่าจะใหญ่กว่าใช่ไหม โอ้โหมันคงจุไม่รู้กี่เกวียนกี่เล่มใช่ไหม แล้วมันไม่ใช่แค่ผืนลาบนะ มันคือหนึ่งลูกบาศก์เมืองนะ พระองค์บอกว่าเมืองเมืองหนึ่งมีกำแพงเหล็กล้อมรอบ ยาวโยชน์กว้างโยชน์และสูงขึ้นไป1 โยชน์ บรรจุเมล็ดพันธุ์ผักกาดเต็มหมด เมล็ดผักกาดกับเมล็ดงาอันไหนใหญ่กว่ากัน เมล็ดงาใหญ่กว่าเมล็ดผักกาดจะอีดหนึ่งนะเล็กมาก พระพุทธเจ้าบอกว่าทุก100 ปี บุรุษหยิบเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดออก1 เมล็ด เอาเถอะอยู่ยาว นะใครอยากจะเบียดเบียนพระศาสดาก็เอาเถอะนะ ไม่เอาด้วยคน นะ